ไปนะ
ตอนนี้สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องพี่นายอีกแล้ววันนี้พี่นาก็มาทำดู ถ่ายคลิปนะครับนี่ดาด้าปั่นจักรยานอยู่ ยูริก็นั่งชิงช้านะครับนี่ก็เป็นจักรยานพวกเรา ตัวนี้ก็เป็นบ้านอย่างหนึ่งเป็นบ้านอาจิ๋มกับอากูกับอาเปานะครับ นี่ก็เป็นทางโรงแรม พี่ดาได้ต้นคริสต์มาสปลอมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตกแต่งนะครับเป็นต้นโจซิล่า
ยินดาหยุดพอแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะ หาวิว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาพาท้องฟ้าให้ดู ตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มๆมาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับ เดี๋ยวพี่นาขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
พอแล้ว
บ๊ายบายเดี๋ยวพี่นาขอไปถ่ายนี้ก่อน แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นของเล่นพินดาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ เยอะมาก นะครับ นะครับก็จะเป็น มีตอนโตก็มีอุปกรณ์ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็เยอะมากๆตรงนี้ก็ยังมีเลยครับ นี่ก็เป็นสไลเดอร์ตั้งแต่พี่นาเด็กเลย
ยินดาน้ำโค้กเนี่ยเหลืออยู่คือน้ำเปล่า
กล่องของเล่น
อันนี้คือน้ำเปล่านะ
นี่ก็เป็น กล่องนะครับ นี่ก็เป็นช่อง
ยินดานี่คือน้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำเปล่า
แล้วมานี่ เดี๋ยววันนี้ก็ขอปิดคลิปก่อนนะ